กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายวันชัย สอนศิริ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ กับผมเองนั้น ได้ประกาศแสดงเจตจำนงมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง และหลังเลือกตั้ง ว่าใครรวมเสียงข้างมากได้ สววันชัย สอนศิริ จะโหวตให้กับนายกรัฐมนตรี จากพรรคการเมืองเหล่านั้น และผมขออนุญาตกราบเรียนเพิ่มเติมว่า สิ่งที่ผมประกาศเจตจำนงทั้งก่อนและหลังเลือกตั้งว่า สนับสนุนกับพรรคการเมืองเสียงข้างที่รวมเสียงข้างมากนั้น ด้วยเหตุผลว่าหนึ่ง เป็นไปตามหลักประชาธิปไตย ซึ่งแน่นอน บ้านเมืองเรากำลังเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย แม้อาจจะยังไม่เต็มใบเต็มที่นัก และจะต้องเต็มใบต่อไป ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่ง ก็สนับสนุน ให้กับเสียงส่วนใหญ่อันเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย และเมื่อรวมเสียงข้างมากได้ ก็ถือว่าเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนคนไทย ทั้งประเทศที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และประการที่สำคัญครับท่านประธาน เป็นการลดความขัดแย้งในสังคมในบ้านในเมือง และเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะกราบเรียน เพิ่มเติมว่าการตัดสินที่จะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น อยู่ที่สมาชิกรัฐสภาเจ็ดร้อยห้าสิบคนนี้ ไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งกล่าวอ้างขึ้นมา ว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ถูกต้องคนนั้นไม่มีคุณสมบัติใช้ไม่ได้ แล้วคนเจ็ดร้อยห้าสิบ จำเป็นต้องเชื่อคนคนนั้นซึ่งไม่ใช่สมาชิกรัฐสภาหรือ เพราะฉะนั้นเสียง เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนใหญ่นั้น จะเป็นเสียงชี้ขาดว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งกล่าวอ้าง แล้วเราก็ตัดสิทธิ์คนคนนั้น นี่คือหลักการที่ผมถือเป็นแนวปฏิบัติ ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐบาล ที่จัดตั้งในครั้งนี้สามร้อยสิบสี่เสียง จากสิบเอ็ดพรรคการเมือง ที่ประกาศกันเมื่อวานนี้ ผมดูแล้วเห็นว่าเป็นรัฐบาลที่ก้าวข้ามความขัดแย้ง จริงๆ เป็นรัฐบาลที่สลายขั้วสลายสีสลายความเห็นต่าง และ จะนำมาซึ่งความปรองดองสมานฉันท์ ที่เป็นรูปธรรมจริงๆครับท่านประธานครับ ถ้าท่านประธานดูในรัฐธรรมนูญว่าด้วยการปฏิรูปประเทศ ในมาตราสองร้อยห้าสิบเจ็ด เขาเขียนไว้ อยู่ใน วงเล็บหนึ่งว่าการปฏิรูปประเทศนั้น ประเทศชาติมีความสงบเรียบร้อยมีความสามัคคีปรองดอง เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเลยนะครับท่านประธาน และในมาตราสองร้อยห้าสิบแปด อยู่ในวงเล็บห้า บอกว่าในการปฏิรูปนั้น จะต้องมีกลไกแก้ไขความขัดแย้งทางการเมืองโดยสันติวิธีภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ท่านประธานจะเห็นว่า เรื่องความขัดแย้งในสังคมนั้นเป็นปัญหาในประเทศเรามา ยี่สิบ ปี สร้างความเสียหายสร้างความย่อยยับกับประเทศเรามาเป็นเวลานานแล้ว ก่อให้เกิดความขัดแย้งแตกแยกแม้กระทั่งในครอบครัว แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งคนแบ่งจังหวัด ถึงกับบางจังหวัด บางคนเดินทางไปไม่ได้ ถ้าก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยประเมินค่าไม่ได้เลยครับท่านประธาน ทั้งชีวิตทั้งจิตใจทั้งร่างกายทั้งทรัพย์สินของรัฐของเอกชนทั้งมีการเผามีการฆ่ากัน เป็นทุกที่ทุกแห่ง แม้แต่สื่อก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเข้าประหัตประหารกัน บางครั้งถึงขนาดต้องปฏิวัติรัฐประหารกัน เกิดขึ้นทั้งในสภานี้ แล้วก็ลามมานอกสภา ลามไปท้องถนนไปในตำบลในหมู่บ้านในอำเภอในจังหวัด แล้วทุกคนก็เรียกร้องว่าเราต้องปลองดองสมานฉันท์ ผมเองนั้นเป็นทั้งสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ เป็นทั้งสมาชิกสภาขับเคลื่อนเป็นทั้งสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับในการปฏิรูปมีหัวข้อใหญ่อยู่หนึ่งข้อหัวข้อ คือการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ มีแผน มีเอกสารเป็นตั้งตั้งเป็นปึกปึกเป็นห้องห้องเป็นตู้ตู้ลังลังครับ ตั้งคณะกรรมาธิการกันไม่รู้กี่ชุดกี่คณะ เคยปฏิรูปเรื่องการปลองดองสมานฉันท์หรือทำให้คนรักกันมีความสมัครสมานสามัคคีกันมีได้ไหมครับ ผมที่เป็นกรรมการปฏิรูปเป็นสมาชิกสภาขับเคลื่อนสมาชิกสภาปฏิรูป ยังมองว่ามันสูญเปล่าเป็นไปไม่ได้เลยครับ แต่พอเห็นรัฐบาลสามร้อยสิบสี่เสียงจากสิบเอ็ดพรรคการเมือง เป็นเรื่องที่บรรจงลงตัวเหมาะเจาะพอดีเลยครับท่านประธาน สลายสลายขั้วข้ามสีสลายสีสลายพรรคสลายบุคคล เรามีทั้งเหลืองมีทั้งแดงอยู่ในนั้น มีทั้งกปปสมีทั้งนปช มีทั้งพรรคการเมืองที่เป็นผู้นำเป็นทหารก็มี แปลว่ามาร่วมกันเป็นรัฐบาลในการบริหารประเทศ เป็นการปลองดองสมานฉันท์ที่ เป็นรูปธรรม ที่แท้จริงครับท่านประธานครับ เพราะที่เราทะเลาะเบาะแว้งกันนั้น เกิดจากการแบ่งแข่งแย่งอำนาจกัน เริ่มจากการขัดแย้งกันในสภาเนี่ยแหละครับอย่างที่ผมเรียน แล้วก็ลามไปข้างนอก ตอนนี้บัดนี้และเดี๋ยวนี้ แม้จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีต่อไปในเวลาข้างหน้าเนี่ย ถ้าทุกพรรคการเมืองได้เป็นรัฐบาลจริงๆ ผมเชื่อเหลือเกินว่า ยิ่งกว่าแผนการปฏิรูปใดๆยิ่งกว่าการเสียเงินเสียทองใดๆที่เราทำมาทั้งสิ้น เพราะทุกพรรคทุกคน เข้าใจในปัญหาของความขัดแย้งเหล่านี้ ผมจึงเชื่อเลยว่า รัฐบาลชุดนี้ ถ้าลดละ ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่ทะเลาะเบาะแว้งในการแข่งแย่งอำนาจในการเป็นรัฐบาล เอาประเทศชาติและประชาชนเป็นตัวตั้ง ผมว่าความหวังของประชาชน ที่เราขัดแย้งแบ่งแยกกันมา ยี่สิบ กว่าปีนั้น อยากให้ปีนี้ และโหวตนายกรัฐมนตรีวันนี้ เป็นการนับหนึ่งของการปลองดองสมานฉันท์ ผมสนับสนุน ให้ประเทศเดินหน้า และให้มีรัฐบาลโดยเร็ว และ จะดีหรือไม่ดี ผมว่าผลงานนั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ พรรคการเมืองจาก สิบเอ็ด พรรคที่เป็นรัฐบาล ขอเวลาอีกนิดเดียวครับท่านประธานจะจบแล้วครับ เมื่อได้รัฐบาลที่มาจาก สิบเอ็ด พรรคการเมืองแบบสลายขั้วสลายสีปรองดองแล้ว สิ่งที่มีในสภานี้ท่านประธานครับ เรามีพรรคฝ่ายค้านจากพรรคก้าวไกล ก้าวไกลเนี่ยแหละครับ ซึ่งจะเป็นพรรคฝ่ายตรวจสอบที่เข้มแข็ง และที่สำคัญที่สุดครับท่านประธานครับ ตัวนายกรัฐมนตรี ที่มีปัญหาที่มีการกล่าวหากันในเรื่องนู้นเรื่องนี้ โดยหลักการที่ผมเองนั้นเป็นทนายความเป็นนักกฎหมาย ใช้หลักว่า ตราบใดก็ตาม ถ้ายังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุด หรือยังไม่มีองค์กรหรือหน่วยงานใดวินิจฉัย ข้อกล่าวหาของบุคคลนั้น ต้องถือว่าบุคคลนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เพราะฉะนั้นใครจะถูกกล่าวหาอะไรเรื่องอะไรอย่างไรที่พูดกันอยู่ ผมว่ายังมีหน่วยงานองค์กร องค์กรอิสระต่างๆที่จะต้องตรวจสอบต่อไป หน่วยงานทางราชการที่จะต้องตรวจสอบต่อไป และ เมื่อเป็นรัฐบาลแล้ว การอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะเป็นการตรวจสอบ คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ด้วยเหตุนี้ ผมจึงสนับสนุน พรรคการเมืองที่รวมเสียงข้างมากแล้วเสนอบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ สววันชัยสอนศิริ
ใครเสนอ
สนับสนุนเต็มที่ ในหลักการดังที่กล่าวแล้ว หวังว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
สิ่งนี้จะทำให้บ้านเมืองเดินได้ต่อไป และเป็นความหวังเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน พูดถึงคำว่าความรัก ความสามัคคี ที่จะเกิดขึ้น ก็ชื่นใจแล้วนะครับท่านประธาน หวังว่าจะเกิดขึ้นจากรัฐบาลนี้ ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านวันชัย